ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาคุยหลังเกมนะครับ FA ครับนะครับ นัดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-0 แบบ โอ้โห
ชิวๆสบายๆ
ไม่ได้แบบ
<chuckles>
เกือบหลับอ่ะจริงๆ โอ้โห เกือบหลับจริงๆนะครับ ก็เกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ละกัน เพราะว่าที่จริงเนี่ยก็แต่ว่าคือใจพวกคนดูอ่ะก็อยากจะเห็นแบบนิวคาสเซิลฟูฟูเจอกับแมนซิตี้ฟูฟูเพื่อแบบว่ามันจะมันๆหน่อยครับ
อืม
แต่ว่าเกมนี้ต้องใช้คำว่า โอ้โหซิตี้นี่คือแบบ เล่นแบบเอาเรื่องอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาพูดคุยในรายละเอียด detail ในเกมนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปขอบคุณลูกค้าผู้ใจดีกันก่อนละกันนะครับ ก็แอร์แคเรียนะครับ เอาใจแฟนบอลแจกหนักสำหรับคนรักทีมชาติไทยนะฮะ เพียงซื้อ แอร์แคเรีย COPPER รุ่นใดขนาดใดก็ได้นะครับ รับฟรีไปเลยเสื้อเชียร์ทีมชาติไทยลิขสิทธิ์แท้จากวอลลิกนะฮะ มูลค่า 399 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดต่างๆไว้ที่ด้านล่าง description รวมถึงจะปักหมุดนะครับ ทางด้านของลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาพูดถึง 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้เนี่ยเจ้าบ้านอย่างซิตี้ก็ถือว่าโอ้โหวันนี้เปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะ
อืม
4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นออเตก้านะครับ แนวรับก็มีกวาดิโอ อาคันยี่ ดีอาร์ตวอลเกอร์นะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นโควาซิชจับคู่กับโรดี้นะครับ ส่วนแนวรุกก็โดกูเบอร์นาโดซิวา ฟิลโฟเดน หน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ ส่วนฝั่งของนิวคาสเซิลนะครับ วันนี้ก็โอ้โห 5-3-2 นะ อันนี้คือเท่าที่ดูนะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมว่าก็ยืนเป็น 4-3-3 แหละประมาณนั้นนะครับ ก็ผู้รักษาประตูเป็นดูบาฟก้านะครับ แนวรับก็มีจามาลลาเซล ฟาเบียนแชร์ บอตแมน แดนเบิร์นนะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นลองสตาร์บูโน่กิมมาไลนะครับ แล้วก็โจวิลล็อก ส่วนแนวรุกเนี่ยอีซากกอร์ดอน แล้วก็จาคอบเมอร์ฟี่นะครับ แต่ว่าต้องยอมรับว่าด้วยลูกเกมวันนี้ของนิวคาสเซิลเนี่ย เวลายืนจริงๆเนี่ยเมอร์ฟี่เนี่ยก็ต้องแทบที่จะแบบเหมือนมาเล่นเป็นตัวรับริมเส้นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ
อืม
ทิ้งพวกอ่ะกอร์ดอนกับอีซากไว้ในแนวรุกนะครับ มันก็เลยอาจจะเป็น 3 5 3 2 อะไรประมาณนี้นะ เริ่มเกมมาแน่นอนว่าที่จริงเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงแค่ช่วงเริ่มเกมหรอก เพราะว่าถ้าหากว่าใครได้ดูโมเมนตัมในเกมนี้นะครับ โอ้โห ยาวมาเลยนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มต้นได้ดีกว่านะครับ มีโอกาสหาบอลได้มากกว่านะครับ พยายามเข้าทำมากกว่า สุดท้ายเนี่ยพวกเขาสามารถขึ้นนำนะครับได้ตั้งแต่นาทีที่ 13 นะครับ ก็ลูกนี้เนี่ยจะบอกว่านิวคาสเซิลดวงกุดไหมก็ต้องบอกว่ามีส่วนแล้วกันนะ
นิดหน่อย
ก็เกมนี้นะครับต้องบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยใช้คำว่าโชคไม่ดีแล้วกันนะในแต่ละช็อตนะครับจังหวะนี้ต้องชมก่อนเลยตั้งแต่เบอร์โนซิวาเนี่ยที่เหมือนจะเลี้ยงบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับก่อนที่จะซัดด้วยเท้าขวานะครับผมไม่มั่นใจว่าจังหวะที่ซัดเนี่ยคือเขาตั้งใจที่จะแบบปาดเข้าในหรือยิงเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยบอลมันไปฉลับทางด้านของแดนเบิร์นนะครับแล้วก็สุดท้ายดูบาฟก้าเซฟไม่ได้นะครับก็ไปเปลี่ยนทิศนิดๆทำให้แมนซิตี้เนี่ย
ใช่ อืม อ่า
ขึ้นนำก่อนนะครับ1-0หลังจากนั้นนะครับในนาทีที่ 32 นะครับซิตี้หนีห่างเป็น 2-0 ซึ่งเอาจริงๆมันก็เหมือน rerun ใน
<chuckles> อืม
ลูกแรกอะนะก็เป็นเบอร์นาร์โดซิวานะครับที่เลี้ยงเข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนที่จะตัดสินใจนะครับเหมือนจะล็อกเข้าในแล้วก็ ยิงแต่รอบนี้เนี่ยมันไปฉลับทางด้านของโซเวนบอตแมนนะครับ
อืม
ก็บอลเปลี่ยนทางนะครับเข้าประตูเข้าไปนะเอาจริงๆเนี่ยดูบาฟก้าทั้ง2ประตูอ่ะมันก็เซฟยากนะไอจังหวะที่แบบมันเปลี่ยนแบบ
ฉลับอ่ะอืม
มันเปลี่ยนทิศมาเลยนะครับแล้วก็เบอร์โนซิวาก็ต้องใช้คำว่าน้ำหนักดีด้วยแหละเพราะว่าพอเปลี่ยนทิศเนี่ยมันก็ไม่ได้เบาจนแบบว่าผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้นะครับจบครึ่งแรกด้วยที่ซิตี้เนี่ยนำ 2-0 นะครับเริ่มครึ่งหลังมานะครับต้องบอกครับว่าอุตะนะฮะนิวคาสเซิลไม่ไหวจริงๆนะครับสำหรับการเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ในครึ่งหลังนะครับคือแน่นอนว่าคนที่ต้องเดินเกมรุกกว่ามันควรจะต้องเป็นนิวคาสเซิลแหละ
ใช่
แต่วันนี้นิวคาสเซิลเนี่ย ไม่ไหวจริงๆคือผมเอาแค่สถิติในช่วงครึ่งหลังมาพูดคุยกันนะเขามีโอกาสยิงในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ตรงกรอบด้วยนะครับ
โอ้โห อืม
ซึ่งอัตราการครองบอลเฉพาะครึ่งหลังนะคือ 70-30 นะครับนิวคาสเซิลได้ครองบอลเพียงแค่30 เท่านั้นก็ต้องยอมรับไปโดยปริยายนะครับว่าสู้ไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับเกมนี้นะนิวคาสเซิลก็จบเกมนะครับแมนซิตี้ได้ลุยต่อนะครับสำหรับทางด้านของรายการ FA ครับก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายเขาจะเข้าไปได้ถึงขนาดป้องกันแชมป์หรือเปล่านะครับแล้วก็การที่ซิตี้เนี่ยเข้าไปในรอบลึกๆเนี่ยณตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มั่นใจว่าจะเลื่อนเตะเป็นวันไหนแต่ว่าแมตช์ที่จะต้องกระทบแน่ๆเนี่ยหนึ่งคือเกมที่แมนซิตี้ต้องเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงที่แบบสเปอร์กำลังจะต้องเจอ3ทีมลุ้นแชมป์หนักๆเนี่ย
อ่า
เกมของแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะต้องถูกเลื่อนออกไปซึ่งผมยังไม่มั่นใจว่าณตอนนี้นะยังไม่มั่นใจว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องดีเดย์ออกมาวันไหนนะครับสำหรับเกมนี้ซึ่งต้องรอดูอีกทีนึงผมคิดว่าน่าจะมีอีกเกมนึงนะที่ซิตี้อาจจะต้องโดนเลื่อนนะครับก็รออัปเดตกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับส่วนนิวคาสเซิลก็หมดลุ้นทุกอย่างแล้วนะครับน่าจะต้องไปโฟกัสในลีกเพื่อให้จบอันดับที่ดีที่สุดนะครับใช่นะส่วนสถิติในเกมนี้เดี๋ยวเรามาพูดแบบสถิติทั้งเกมกันหน่อยนะครับก็เกมนี้นะครับซิตี้ครองบอล
สูงที่สุดอ่ะอืม
72% นะครับนิวคาสเซิลครองบอล 28 นะครับทั้งเกมเนี่ยซิตี้มีโอกาสยิง 16 ครั้งนะครับแล้วก็ยิงตรงกรอบ 5 ครั้งได้ 2 ประตูนะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยทั้งเกมมีโอกาสยิง 2 ครั้งนะครับตรงกรอบ 1 ครั้งก็โดยรวมเนี่ยถือว่าแย่กว่าพอสมควรนะ
อืมคือ
คือถ้าจะให้พูดเนี่ยซิตี้อ่ะไอ้หลังๆเนี่ยผมคิดว่าคือมีบางจังหวะที่แบบบางทีฮาแลนด์ก็ฝืนที่แบบว่าอยากจะยิงเอง
อ่าใช่ใช่
ใช่มันก็เลยดูแบบว่า ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับส่วนนิวคาสเซิลเองเนี่ยเกมรุกพวกเขาต้องไปหวังจากความสามารถเฉพาะตัวของอีซากเยอะมากๆคือซิตี้เล่นง่ายๆเลยปิดอีซากถ้าจะปิดแนวรุกของนิวคาสเซิลได้แบบอยู่หมัดเลย
อืม แถมวันนี้กอร์ดอนนี่แทบจะโดนเก็บเลยนะ
ใช่คือมันก็น่าสงสารเอ็ดดี้ฮาวตรงที่ว่ามองไปที่มานั่งสำรองก็ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกันนะ
เด็ก อืม
เพราะว่าทางด้านของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยโอเคแหละครึ่งหลังก็เปลี่ยนทางด้านของเจ้าหนูลุยส์ลงมาเปลี่ยนอาเมรอนลงมาเปลี่ยนลุยส์ฮอลลงมาแต่ก็ไม่พอจริงๆนะเพราะการขาดหายไปแบบอ่ะด้านขวาเนี่ยไม่มีทั้งทิปเปียไม่มีทั้งลิฟาเมนโต
อืม
มันก็หนักพอสมควรนะครับอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกแหละพอ มันจะต้องไปขึ้นที่อีซาร์คนเดียวเนี่ยแบบอีซาร์ต้องหาวิธีการแหวกต้องหาโอกาสยิงเองมันก็แบบผู้เล่นซิตี้เขาก็แบบปิดง่ายๆแค่นั้นเองนะครับเรียบร้อยนะแล้วก็นิวคาสเซิลมันก็ดูไม่เป็นใจด้วยนะจังหวะที่แบบจะส่งจะตอกส้นจะอะไรก็ดูแบบ
ปิดหมด อืม โอ้โห มันแบบติดติดขัดๆแบบจับลั่นจับนู่นจับนี่ไปหมดอะแบบโอ้โหดวงไม่มีจริงวันนี้นิวคาสเซิล
ใช่นะครับก็อย่างที่บอกนิวคาสเซิลน่าจะต้องไปโฟกัสในลีกแบบเต็มที่แล้วนะครับส่วนซิตี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนในถ้วยนี้นะครับส่วนสถิติที่ต้องบอกว่าน่าพูดถึงเล็กน้อยนะครับก็เป็นสถิติของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนับว่าเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ FA คัพนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ 6 ครั้งติดนะครับหรือรอบ semi-final นะครับ6 ครั้งติดนะ6ฤดูกาลติดต่อกันนะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นขาประจำไปแล้วนะครับสำหรับซิตี้นะ
ใช่
ก็ลุ้นละกันว่าจะเข้าไปเจอใครนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยพรุ่งนี้ก็เหลือบิ๊กแมตช์อีก1คู่นะครับให้ติดตามกันไปนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หากพวกเรามีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยจริงๆเอาจริงๆเนี่ยคือก็อยากจะหาอะไรมาพูดให้มันเยอะนะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันครึ่งหลังนี่ต้องเรียกได้ว่า
อืม ปิดเกมแล้วอ่ะอืม
ถ้าแบบ คือคนที่แบบคนดูแบบเราๆที่ไม่ได้รู้แท็กติกว่าเขาแก้เขาทำอะไรกันนะคือแบบมองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันก็ด้วยความว่าไม่มีอะไรแล้วอ่ะไม่มีอะไรจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยที่ได้เข้ารอบต่อไปนะครับสุดท้ายก็ขอบคุณลูกค้าผู้ใจดีของเรากันหน่อยนะครับสำหรับ
อืม
Air Carrier ครับเอาใจแฟนบอลแจกหนักสำหรับคนรักทีมชาติไทยนะฮะเพียงซื้อ Air Carrier Copper รุ่นใดขนาดใดก็ได้นะครับรับฟรีไปเลยนะฮะเสื้อเชียร์ทีมชาติไทยลิขสิทธิ์แท้จากวอลลิกนะครับมูลค่า399 บาทก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดต่างๆไว้ที่ด้านล่าง description รวมไปถึงจะปักหมุดลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับก็ประมาณนี้คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ผม
Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ